คุณหมอคะ จริงไหมคะที่เป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วทำให้กลืนลำบาก
ใครเคยมีการนี้ไหมครับกลืนลำบากครับอันนี้เป็นคำถามที่หมอซันเพิ่งเจอมีคนถามมาทาง inbox นะครับแล้วทีมงานก็เลยตอบมาแล้วก็ถามมาถามซัน เอาผมตอบปกติเลย คนที่มีในกระดูกคอเสื่อมครับ โอกาสการกลืนลำบากต่ำมากน้อยมากคือคืออย่างเงี้ยเป็นกระดูกคอเสื่อมถูกไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าจะเป็นลักษณะของร้าวลงแขนยกแขนลำบากอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแต่มีโอกาสน้อยมากที่จะไม่กลืนลำบากมันเกิดได้ไงครับนี่ฮะ มีการวิจัยบอกว่าถ้าคุณนี่ฮะเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วกระดูกงอกระดับนี้นี่กระดูกต้องงอกนี้แล้วไปกวนบริเวณของ esophagus หรือบริเวณหลอดอาหารโอเคมันจะมีผลต่อการกลืนถ้ากระดูกงอกแสดงว่าคุณต้องเป็นมาเยอะเป็นมานานเป็นมามากและพบในผู้สูงอายุนะฮะเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นแบบอายุ สี่สิบ ห้าสิบ โอกาสเป็นนี้ต่ำมากๆแต่ถามว่าเป็นได้ไหมคำตอบคือเป็นได้เคลียร์ทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยมาตอบคำถามคนนั้นนะฮะดังนั้นฮะถ้ากระดูกงอกงี้ก็ไปจัดการตรงนี้ครับใครชอบพิมพ์ว่าดีมากไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับ